สวัสดีค่ะ ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันไหนที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับเราทั้งหลายนะคะในการที่เราได้เข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ อยากจะให้เราได้มีโอกาสได้สงบใจนะคะอธิษฐานส่วนตัวในใจ นะคะ เพื่อการนมัสการนี้จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อที่เราจะเข้ามาด้วยใจถ่อมสุภาพ เพื่อที่จิตใจของเราจะ อยู่ต่อหน้าพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 90 ข้อ 14 ได้บอกกับเราว่า ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่มในเวลาเช้าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เปรมปรีและยินดีตลอดวันเวลาของข้าพระองค์ เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะความรักมั่นคง
มันคงของพระเจ้าไม่เคยยอ อยู่ พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยางอยู่ พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง
ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ
ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยง
ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ
ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนั พระองค์ทรงความเที่ยงตรง
ในเช้าวันใหม่นะคะขอพระเจ้าอวยพรเรานะคะการนี้อยากจะขอเชิญอาจารย์สิริวัลที่จะอธิษฐานเปิดการนมัสการ
ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณพระพรความรักของพระเจ้า ที่มีต่อชีวิตของเราตลอดทุกวันพระองค์เจ้าค่ะทุกๆวันก็เป็นสิ่งใหม่ที่เราจะได้มีประสบการณ์กับพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรเช้าวันนี้ที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี ด้วยความริโรจน์แล้วก็ด้วยท่าทีที่สรรเสริญโมทนาขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกบทเพลงที่เราได้ร้องนั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าโมทนาสรรเสริญขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ขอบคุณพระเจ้านะคะในเช้าวันใหม่นะคะอยากจะให้ทุกถ้อยคำของเรานั้นจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะให้เสียงของเราที่จะเปล่งออกมาด้วยความชื่นชมยินดี ให้เรา ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะคะพระเจ้าดี โอ้โหยังไม่ตื่นเลยอะเอาใหม่พระเจ้าดี พระเจ้าดี ตลอดเวลา เอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะให้เรายืนขึ้นที่เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันครองราชย์องค์พระเยซู
ครองราชองค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลกครองราชองค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลกให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้าให้เขาเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะครองราชย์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 องค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลก ครองราชย์องค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลกให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้าให้เขาเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะครองราชย์ครอง
ราชย์องค์พระเยซู
ครองราชย์องค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลกครองราชย์องค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลกให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้าให้เขาเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระ องค์ทรงสมควรจะครองราชย์ ให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริ ให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้าให้เขาเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะครองราชย์ ให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้าให้เขาเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะครองราชย์ ครองราชย์ให้แผ่นดินโลกลาเต็มด้วยพระสิริ ให้แผ่นดินโลกลาเต็มด้วยพระสิริ ให้แผ่นดินโลกลาเต็มด้วยพระสิริ พระองค์ทรงฤทธา
ให้แผ่นดินโลกลาเต็มด้วยพระสิริ
ให้แผ่นดินโลกลาเต็มด้วยพระสิริ ให้แผ่นดินโลกลาเต็มด้วยพระสิริ ให้แผ่นดินโลกลาเต็มด้วยพระสิริ พระองค์ทรงฤทธา
พระองค์ทรงฤทธา
พระองค์ทรงฤทธา จุดอ่อนภายในที่ข้ายังมี จะทรงลบล้างออกไป ด้วยอำนาจความรักพระองค์ โปรดยึดข้า ให้ความรักพระองค์ล้นข้า นำข้าใกล้ ชิดพระทัยพระองค์เมื่อข้า รอคอยจะพงาดขึ้นจากโลกนี้ สิ้นแล้วข้าจะบินต่อไป เราวิญญาณพระองค์ทรงนำด้วยอำนาจความรักพระองค์ เปิดตาของข้า ให้มองเห็นพระพักตร์พระองค์ให้เข้าใจความรักแท้ ที่ดำรง ภายใน เราเปลี่ยนแปลงความคิด และทรงเปิดเผยพระทัย ในชีวิต ให้ดำเนินทุกๆวัน ด้วยอำนาจความรักพระองค์โปรดยึดข้า โปรดยึดข้า ให้ความรักพระองค์ นำพาไกล ชิดพระทัยพระองค์เมื่อข้ารอคอยจะประกาศขึ้นอย่างตัวเอง แล้วข้าจะบินต่อไป พระวิญญาณพระองค์ทรงนำด้วยอำนาจความรักพระองค์พระเจ้าข้าเข้ามา พระเจ้าข้าเข้ามา โปรดเปลี่ยนแปลงชีวิตหัวใจ โดยพระคุณที่ข้า ได้สัมผัส พระองค์ โอ้พระองค์ข้ารู้ดี จุดอ่อนภายในที่ข้า ยังมี จะทรงลบล้างออกไป ด้วยอำนาจความรักพระองค์ โปรดยึดข้า ให้ความรักพระองค์ นำพาไกล ชิดพระทัยพระองค์ เมื่อข้ารอคอยจะประกาศขึ้นอย่างตัวเอง แล้วข้าจะบิ ต่อไป พระวิญญาณพระองค์ทรงนำด้วยอำนาจความรักพระองค์โปรดยึดข้า โปรดยึดข้า ให้ความรักพระองค์ นำข้าไกล ชิดพระทัยพระองค์เมื่อความรอคอยจะพังอาจขึ้นอย่างนกบิน สิ้นแล้วข้าจะบินต่อไป พระวิญญาณพระองค์ทรงนำด้วยอำนาจความรักพระองค์แล้วข้าจะบินต่อไป แล้วข้าจะบินต่อไป พระวิญญาณพระองค์ทรงนำด้วยอำนาจความรักพระองค์แล้วข้าจะบินต่อไป แล้วข้าจะบินต่อไป พระวิญญาณพระองค์ทรงนำด้วยอำนาจความรักพระองค์
ใช่แล้วพระเจ้า ขออำนาจของความรักของพระองค์จะทำให้เราได้บินต่อไปในเช้าวันนี้ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 93 บอกเราว่า พระเจ้าทรงครอบครอง พระเจ้าทรงสวมความยิ่งใหญ่ และพระเจ้าทรงสวมฉลองพระองค์ พระองค์ทรงคาดพระองค์ไว้ด้วยกำลังของพระองค์ พระที่นั่งของพระองค์ได้สถาปนาไว้แล้ว ตั้งแต่กาลดึกดำบรรพ์และพระองค์จะดำรงอยู่ เหนือชีวิตของเราตราบชั่วนิรันดร์
พระเจ้าทรงพระเสรี สวมทับความยิ่งใหญ่ ให้เราชื่นใจยินดี ให้เราชื่นใจยินดี โอบล้อมด้วยความสว่าง ความมืดไม่อาจกล้ำกลายพระสุรเสียงกลั่นกรานพระสุรเสียงกลั่นกราน พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระสรรเสริญพระ เจ้า ทรงยิ่งใหญ่ แล้วข้าจะพบพระองค์ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ดำรงนิรันดร์ชีวิตอยู่ใน พระหัตถ์เบื้องต้นและเบื้องปลายตลอดชั่วชาติพันธุ์ ทรงฤทธิ์เอกานุภาพ พระเจ้าพระบุตรพระวิญญาณดุจแก่และดุจสี ทรงลงมาเพื่อไทย พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ และข้าจะพบพระองค์ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
เราจะลองเพลงนี้อีกครั้งนะคะ จะเล่นคีย์ A นะคะ
พระเจ้าทรงพระสิริ สวมทับความยิ่งใหญ่ ให้เราชื่นใจยินดี ให้เราชื่นใจยินดี โอบล้อมด้วยความสว่าง ความมืดไม่อาจล้ำคลายพระสุรเสียงครันครางพระสุรเสียงครันคราง พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ และข้าจะพบพระองค์ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ Age to age, age to age he stands, and time is in his Beginning and the end, beginning and the end, the Godhead three in one. Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great is our God. How great is our God? How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great is our God. Name above all names, name above all names, worthy of all praise. My heart will sing, how great is our God. Name above all names. Name above all names, worthy of all praise. My heart will sing, how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great is our God. How great is our God? How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how Great, how great is our God.
How great, great,
How great is our God. Sing with me, how great is our
ให้เรายกเสียงของเราขึ้น
And all will see how great
พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่
How great is our God.
พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่
พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ และข้าจะพบพระองค์ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ พระเจ้าเรายิ่งใหญ่
พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ และข้าจะพบพระองค์ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่
พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ และข้าจะพบพระองค์ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
ใช่แล้วพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุด และในเช้าวันนี้เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่เรายกเสียงของเราขึ้นนมัสการพระเจ้าของเรา ขอให้ชีวิตของเรานั้นจะเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต และเป็นเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์ เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัยพระองค์พระเจ้า เอเมนขอที่ประชุมที่จะนั่งลงนะคะ
สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหั วใจ ขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคนเราจะร้องอีกรอบหนึ่ง สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคนขอทรงเปิดหัวใจขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงใช้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน